สวัสดีครับ ผมโจนะครับ จากช่อง Johohoh Gaming นะฮะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการล่า Shiny Pokemon ในภาค Pokemon Legends Arceus นะครับ โดยวิธีการล่านะครับ เราจะใช้วิธีการล่าใน Mass Outbreak นะฮะ Mass Outbreak คือ จุดที่มี Pokemon ตัวเดิมเกิดแบบ ต่อเนื่องนะฮะประมาณ 10 กว่าตัวนะครับ ซึ่งจากข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ย ใน Mass Outbreak อะครับ มันจะมีโอกาสเกิด Pokemon Shiny สูงกว่าปกติมากนะฮะ ตาม Pokemon ป่าทั่วไปนะครับ เรามีโอกาสเจอ Shiny เนี่ย เพียง 1 ใน 4,000 โดยประมาณนะฮะ แต่ว่าใน Mass Outbreak เราจะมีโอกาสเจอ Shiny สูงถึง 1 ใน 150 นะฮะ อันนี้คือยังไม่รวมกรณีที่ทำ Research Pokédex หรือว่าได้ Shiny Charm นะครับ ก็ถ้าเกิดทำเพิ่มส่วนนั้นเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มเติมมานิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าหลักๆเนี่ยใน Mass Outbreak ก็เพิ่มเยอะมากอยู่แล้วนะฮะ อย่างสองตัวนี้ผมก็ไปจับมาจาก Mass Outbreak นะฮะ คืออีบุย Shiny กับ สลิกูสลิกูที่จริงตอนจับมาเป็นร่างแรกเนาะ แล้วก็น้องกลายเป็นอีโวร่าง2ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำวิธีการนะฮะว่าเราต้องทำอย่างไรในการ ที่จะใช้ Mass Outbreak ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจับ Shiny Pokemon นะครับอันดับแรกนะฮะ ให้เราออกจากเมืองนะครับ อ่ะ Mass Outbreak คือจุดที่เราเห็นอย่างเงี้ยครับ ที่เราเห็นว่ามีหน้า monster โผล่มา ตามแบบต่างๆนะฮะ ก็คือเป็นจุดที่เป็น map ที่บ่งบอกว่ามีการเกิด Mass Outbreak ของ Pokemon ตัวนี้นะอย่างแบบแรกผมเป็นแฮปปี้นี่เนาะ ขวาสุดเป็นเรโมเรตนะแล้วก็แบบด้านบนแบบอาราบัสเตอร์ผมเป็นสนีเซล อันเนี้ยเราสามารถจะเข้าเมืองออกใหม่เรื่อยๆเพื่อให้มันรีได้นะฮะโอเคตัวอาจจะไม่ถูกใจเราก็รีหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวที่เราอยากจะได้ Shiny จริงๆนะฮะ อันนี้ตัวอย่างผมขอโฟกัสไปที่ตัวสนีเซลแล้วกันเนาะมันก็เป็นตัวร่างใหม่ภาคนี้ด้วยนะฮะไปกันเลย วิธีการนะครับเข้าไปที่ map นะฮะ โอเค หลังจากเข้ามาที่ map ที่เรามีตัว นี่นะฮะ Mass Outbreak ตัวที่เราต้องการจะ จับ Shiny อยู่นะฮะ อันดับแรกให้เรา save ก่อนนะครับ แนะนำนะครับ แนะนำว่าก่อนจะใดๆก็ตามนะฮะ เข้ามา setting แล้วก็ปิด Auto Save นะฮะ ปิดไปเลยนะครับ เราไม่ต้องการ Auto Save นะฮะ เพราะว่าเราต้องการ ผมไม่ชัวร์นะว่าการ Auto Save ของภาคนี้มันจะ auto ตอนไหนบ้าง แต่ว่าการจับ Shiny เราต้องการ save เองฮะ เพราะเรามันมีจังหวะ save ที่มันตายตัวอยู่นะครับ ถ้าเราเปิด auto save ไว้เดี๋ยวเกมมัน save ให้ในจังหวะที่เราไม่ต้องการเนี่ย เราจะลำบากนะฮะ <laughs> นะครับก็ปิด auto save ไว้ก่อนนะครับ จากนั้นพอเราเข้า map มานะฮะเรา save ทีหนึ่ง ให้เรา save ทีหนึ่งนะครับ โอเค จากนั้นเรา ไปที่จุด ที่มี Mass Outbreak ได้เลยนี่นะฮะเราก็จะมาอยู่จุดที่มี Mass Outbreak Pokemon มันก็จะขึ้นข้อความบนหน้าจอเมื่อกี้นี้ ผมจะพยายาม จับมันให้หมดก่อนแรก รู้ตัวเสียแล้วเหรอ หลังจากที่เราจับหรือจัดการมันหมดแล้วนะมันก็จะขึ้น ตรงข้อความบนหน้าจอเมื่อกี้ว่าแบบ Mass Outbreak จบแล้วนะฮะถ้าแบบเนี้ย เราจับจนหมดหรือเราฆ่าจนหมดแล้วเราไม่เจอ Shiny เกิดออกมาฮะคือ Mass Outbreak มันจะเกิดมาเรื่อยๆเนาะจนสักพักหนึ่งมา10กว่าตัวแล้วครับจนมันเลิกเกิดนะฮะถ้า Shiny ไม่ออกนะครับสิ่งที่ต้องทำคือ ปิดเกมครับแล้วโหลด save ใหม่ หลังจากเราโหลด save กลับมาใหม่นะฮะผมขออธิบายก่อนว่าตอนนี้นะฮะถ้าเรา มุ่งหน้าไปจับไป Mass Outbreak เดิมเลยเนี่ย เราจะเจอ monster เซตเดิมฮะเซตเดิมแปลว่าถ้ามันไม่เจอ Shiny ยังไงมันก็จะไม่เจออย่างนั้น คือ กลุ่มมอนตัวเนี้ย Mass Outbreak เนี่ยมันถูกโหลดมาตั้งแต่ตอนเราโหลดเข้า map แล้ว นะฮะฉะนั้นถ้าเราไม่เจอ Shiny เนี่ยไปย้ำจับมันยังไงมันก็ไม่เจอครับ นะฮะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือ คุยกับด็อกเตอร์ครับแล้วก็กลับเมือง หลังจากกลับเมืองนะฮะให้ออกจากเมืองใหม่เลยทันทีนะครับ จังหวะนี้ Mass Outbreak เก่ายังอยู่นะฮะจังหวะนี้นะครับหลังจากที่เรากลับเมืองแล้วออกมาใหม่เนี่ยมันจะมี2กรณีคือ1 Mass Outbreak เดิมยังอยู่แบบนี้ถ้าแบบนี้โอเคเราไปต่อได้แต่ถ้าเกิดเราพบเจอว่า Mass Outbreak ตัวที่เราต้องการหาเนี่ยมันหายไปวิธีการคือปิดเกมแล้วโหลด save ใหม่ครับพอโหลด save ใหม่แล้วจะอยู่ที่แคมป์เนาะให้เราออกจากเมือง ไม่อยากให้เรากลับเข้าเมืองแล้วก็ออกมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะเพื่อให้มัน reload ใหม่ คือ Mass Outbreak มันจะมีโอกาส ในบางครั้งนะฮะที่มันจะหายไปแต่ว่าเราสามารถ reload ใหม่เพื่อ re ให้มันกลับมาได้นะครับแต่โดยส่วนมากแต่ที่ผมลองล่ามันเนี่ย โอกาสหายมีไม่ค่อยเยอะครับส่วนมากจะยังคงอยู่นะฮะ ให้เรา reload จนกว่าจะเจอ ว่า Mass Outbreak เดิมยังอยู่นะฮะเราก็กลับไป map เดิมอีกรอบหนึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับว่า ตัว Mass Outbreak เนี่ยตัว monster ที่โหลดมาใน map เนี่ยมันโหลดมาตั้งแต่ตอนเราเข้า map มาแล้วฉะนั้นหลังจากเราเข้า map มาใหม่มันจะโหลดเป็นมอนเซตใหม่ขึ้นมานะจังหวะนี้ให้เรา save ทับได้เลยครับ นะฮะ save ทับได้เลย นะฮะจำไว้ง่ายๆครับเราจะ save ทับแต่เมื่อเรา กลับเมืองไปแล้วเข้า map มาใหม่เท่านั้นนะฮะมีแค่จังหวะเดียวที่เราจะ save เท่านั้น นะครับ จังหวะอื่นเราจะไม่ save เลยนะฮะ จากนั้นเราก็วนกลับเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมเลยนะฮะเราก็จะเจอ ชนีเซลกลุ่มเดิมนี่แหละยืนต้อนรับเราอยู่นะฮะ มีเป็นหลับด้วยนั่น นะจับมันให้หมดนะฮะ จับหรือฆ่าแล้วแต่สะดวกเลยนะฮะมีโอกาสบางครั้งนะฮะที่เราจะเจออัลฟาด้วยนะครับมีบ้างแต่ที่ผมลองมาเหมือนเดิมฮะถ้าเราจัดการจนหมดแล้วจับครบทั้งกลุ่มหมดแล้วจนมันไม่เกิดใหม่ฮะถ้าไม่เจอ Shiny ก็วน loop ครับ โหลด save แล้วทำใหม่นะฮะวนไปนะครับ โดยปกตินะฮะMass Outbreak เนี่ยมันจะมี monster 4ตัวตลอดเวลามันจะ ถ้าเกิดมันยังเกิดใหม่อยู่ฮะมันจะเกิดจนครบ4ตลอดเวลานะฮะฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราเห็นว่าเนี่ยมันเหลือไปถึง4เลยจริงๆเรายอมเลยก็ได้นะเพราะว่ามันถือว่ามันไม่เกิดใหม่แล้วบางครั้งเนี่ยอย่างที่บอกนะฮะว่ามันมีบางครั้งที่ มันหายไปอ่ะมันกลายเป็นตัวอื่นไปแล้วอะไรเงี้ยฮะมันโหลดใหม่แล้วนะฮะแบบนี้เจอแบบนี้คือ reset เกมนะครับโหลด save ใหม่แล้วกลับเมืองแล้วออกมาใหม่ฮะ จะยังมีโอกาสที่ตัวเดิมยังกลับมาอยู่นะฮะ นี่นะฮะพอเรา reset เกมมานะฮะ ตัวเดิมจะยังอยู่นะครับ ตอนนี้นะฮะผมมา Mass Outbreak รอบนี้นะฮะเจอ Shiny แล้วเจอตัวแรกเลย เรียบร้อยนะฮะได้ Shiny แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไล่จับตัวเหลือให้หมดเลย เราก็แอบคาดหวังนะว่าที่เหลืออาจจะเจอ Shiny อีกก็ได้นะมันก็เป็นไปได้เนาะแล้วแต่ดวงนะฮะ นี่ฮะมาแล้ว Shiny Sneasel สีสวยเนี่ยเรียบร้อยนะฮะแก๊ง Shiny ผมหนูออกมาจากลูกเออโอเค นะฮะ <coughs> เพิ่มไปหนึ่งตัวนะฮะก็จริงๆใช้เวลาผมว่าค่อนข้างจะไม่นานมากนะฮะสำหรับการล่า Shiny ในภาคนี้นะฮะ อย่างที่บอกว่าวิธีการเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนนะฮะไม่ได้มีอะไร ที่ซับซ้อนมากนะครับ แล้วก็ใช้เวลาจริงๆเนี่ยอย่างเนี้ยผมอัดคลิปเนี่ยฮะใช้เวลาจริงประมาณ 40 นาทีครับก็เจอ Shiny แหละนะซึ่งอันนี้มันแล้วแต่หน่อยแล้วแต่ดวงแล้วแหละนะอย่างที่บอกมันโอกาส1ในประมาณ150นะฮะ ผมเคยเจอไวสุดเนี่ยก็คือตัวน้อง ซิลิกูร่างแรกเนี่ยเป็นน้องกูมี่เนาะ ผมเจอตั้งแต่ กลุ่มที่2ฮะนั่นถือว่าเจอเร็วมากนะฮะตอนรีบูนี่ก็รีไปประมาณ10กว่ารอบครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหนึ่งนะฮะ ของซนิเซลเมื่อกี้น่าจะไม่ถึง10รอบครับประมาณนั้น นะฮะก็ถือว่าง่ายครับค่อนข้างง่าย นะฮะมาทวนอีกรอบหนึ่งนะวิธีการ ก็คือ หา map ที่มี Mass Outbreak ตัวที่เราต้องการนะฮะแล้วก็เข้า map ไป แล้วก็ save นะฮะจำไว้เลยว่าเราจะ save เฉพาะเวลาที่เข้า map มาใหม่เท่านั้นนะฮะ นะจังหวะอื่นเราไม่ save เลยนะฮะและอย่าลืมปิด auto save แค่นั้นเลยนะฮะ ฉะนั้นก็วน loop ไปครับเราไปจับ ถ้าไม่เจอ Shiny กับรีใหม่ <coughs> กลับเข้าพอรีใหม่กลับเข้าเมือง นะต้องกลับเข้าเมืองนะฮะกลับเข้าเมืองแล้วมาแบบใหม่ ถ้า Mass Outbreak ตัวเดิมหายก็รี นะรีเกมใหม่ แล้วก็กลับเข้าเมืองแล้วก็มาใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ ถ้า Mass Outbreak เดิมมันอยู่เข้า map มา save อีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยไปไล่จับนะฮะ วนไปเรื่อยๆครับจนกว่าเจอ Shiny ครับไม่ยากเกินไปนะครับผมก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสำหรับการตามล่า Shiny ในภาคนี้นะครับผมว่าไม่ยากเกินไป ซึ่งมันใช้กับ Pokemon อาจจะไม่ได้ถึงขั้นกับทุกตัวในเกมนะฮะผมเข้าใจว่า Mass Outbreak เนี่ยมันน่าจะเจอได้เฉพาะตัวที่ ปกติเกิดในแบบนั้นอยู่แล้วฮะเป็น Pokemon ป่าทั่วไปที่มีในแบบนั้น มันก็จะมีโอกาสเจอเป็น Mass Outbreak ได้ ฉะนั้นพวก ตัวที่มัน rare มากๆ เช่นตัวที่มีเฉพาะใน Space หรือว่า Starter ภาคนี้อะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่น่าจะมี Mass Outbreak แปลว่าเราไม่น่าจะตามล่า Shiny ด้วยวิธีการนี้ได้นะฮะ ประมาณนั้น นะครับ ก็ยังไงขอทุกคนโชคดีนะฮะสำหรับการล่า Shiny นะครับยังไงถ้าชอบใจถูกใจคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้ามีคำติชมใดๆก็สามารถคอมเมนต์ไปได้นะฮะอยากให้ผมทำคลิป Tip and trick ใดๆในเกม Pokemon Legends Arceus อีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม แล้วก็โดยปกติที่ผมจะ live stream เป็น อยู่ทางช่องทางของ Twitch TV นะเดี๋ยวจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ใครอยากจะมาติดตาม live stream ผมก็สามารถมาติดตามได้ใน Twitch TV นะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูถึงตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับ